สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี ตอนนี้ก็ที่เดนมาร์กก็สี่ทุ่มครึ่งค่ะ และพี่ก็ไปหาเพื่อนมาแล้วก็กลับมาบ้านนะคะ ก็ไอ นี่ค่ะเห็นท้องฟ้าสวยงามมากค่ะ เอฟ ซี โอ้โห ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศสี่ทุ่มครึ่งของประเทศเดนมาร์กมาฝาก เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ดูความสวยงามของท้องฟ้าเพราะว่ายังไม่ได้มืดเลยนะคะสี่ทุ่มครึ่งของที่เดนมาร์กนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะดูค่ะ ดูความสวยงามค่ะ โอ้โหสี่ทุ่มครึ่งบรรยากาศแบบนี้นี่ไม่เลวนะคะทุกคนดูค่ะดูเอาค่ะ สวยงามมากค่ะ เอฟ ซี พี่ก็เลยอดใจไม่ได้ค่ะ ก็เลยต้องเอาบรรยากาศนี้ไปฝากกับ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ ดูสี่ทุ่มครึ่งก็ยังไม่นอนกันนะคะ เอฟ ซี เพราะว่ายังไม่มืดค่ะ ทุกคนแล้วพรุ่งนี้ก็ เป็นวันเสาร์ โอ้โห รถ นี่ค่ะ ก็ยังทำงานอยู่ค่ะ เอฟ ซี รถไอ้ ขนข้าวเนาะ เอฟ ซี เนาะ นี่ โอ้ยรถเยอะเหมือนกันเลยเฮ้ย นี่ค่ะ เอฟ ซี และนี่ตรงหน้าพี่นี่ก็เป็นไอ้ ข้าวโอ๊ตนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ก็พี่ก็เคยบอกแล้วแถวบ้านพี่นี่จะแล้งมากนะคะ แล้วก็จะต้นโอ๊ตก็จะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะคะ ทุกคนแต่ก็ถือว่าเห็นดอกแล้วก็อิ่มอยู่นะคะ คือว่าเขาก็อวบอยู่ค่ะ แต่สิ่งที่พี่อยากจะให้นี่คือค่ะ นี่แล้วรถ รถ สิบล้อเมื่อกี้ก็เข้าไปในถนนตรงนี้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นทุ่งนาของเขาเนาะทุกคนเนาะนี่ค่ะดูบรรยากาศค่ะ ไม่มีที่ติเลยค่ะ สวยงามมาก นี่ค่ะ เอฟ ซี โอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บาย